ในลักษณะของการดูฮวงจุ้ย จะมีอยู่คำคำหนึ่งนะคะหนึ่งมุมมองหนึ่งอาณาจักร บางทีในบ้านของเราเนี่ยนะคะ เรามองมุมหนึ่งก็ให้ความรู้สึกอันหนึ่งในมุมเดียวกันเนี่ยค่ะแต่เราเปลี่ยนที่ยืนก็ให้ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนั่นแหละเขาเรียกว่าหนึ่งมุมมองหนึ่งอาณาจักร เวลาเราดูทำเลนะคะทุกมุมมองจะต้องถูกต้องดูสวยงามและไม่รู้ว่ามีการทำฮวงจุ้ยคือให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด นะคะเพราะฉะนั้นในแต่ละมุมมองเนี่ยเราจะต้องคิดให้ดีเราจะต้องนึกถึงหลักของวิชานึกของที่ว่าคนอื่นเขาดูแล้วไม่ขัดตาเหมือนกับว่าใครเขาดูแล้วเอ๊ะเราทำฮวงจุ้ยหรือเปล่าอันนี้ผิดค่ะ อย่างที่หน้าที่แห่งนี้เนี่ยนะคะเมื่อเข้าประตูมาแล้วเราก็ดูโครงสร้างนอกเหนือจากการดูว่าถนนเป็นยังไงทางน้ำเป็นยังไงทางเดินเป็นยังไงแล้วเราก็ดูโครงสร้าง เราหันหน้าเข้าหาประตูใช่ไหมคะด้านขวาเป็นฝั่งมังกร เมื่อเราขับรถจากประตูเข้าบ้านมาเนี่ยเราขับรถเข้ามาตรงหน้าโรงรถ ด้านฝั่งขวา เป็นตัวบ้านบ้านอยู่ฝั่งมังกร ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งน้ำด้านตะวันออกที่ทำบ่อกุ้งหรืออาคารพาณิชย์เป็นตำแหน่งเสือ อันนี้ถือว่าได้โครงสร้างแล้วค่ะ ในขณะเดียวกันเมื่อเรามองเข้าไปที่ตัวบ้านอีกหนึ่งมุมมองนะคะ เราก็จะได้ฝั่งออฟฟิศที่เป็นที่ตั้งของเอ่อที่ทำงานจริงๆนะคะเป็นฝั่งมังกร โรงรถก็เป็นฝั่งเสือนี่อีกมุมมองและก็เป็นมุมมองที่ถูกต้องอีกนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเราไปยืนที่หน้าออฟฟิศ นะคะฝั่งโรงรถหรืออาคารพาณิชย์รวมการรวมตัวของตัวบ้านเป็นฝั่งเสือทำให้เสือมีอำนาจซึ่งแสดงถึงว่าผู้หญิงเป็นใหญ่ ตำแหน่งเสือเหมือนเสือกับเสืออ้วนนอนกินอิ่มคิด ทำบัญชีได้คิดได้แต่ถ้าจะให้เดินธุรกิจเนี่ยก็คงยาก ทำยังไงล่ะนะคะตัวออฟฟิศตั้งนะผู้หญิงเป็นใหญ่ ดังนั้นที่นั่ง ของคุณกัลยาจึงเป็นที่นั่งในลักษณะที่ทำให้ตัวบ้านเป็นฝั่งมังกรก็คือหันหน้าออกทางด้านถนน เช่นเดียวกับประตูพอหันหน้าออกปั๊บ เราก็อีกหนึ่งมุมมองแล้วค่ะเพราะเราจะเดินเข้าไปตรงหน้าโต๊ะของเธอแล้วก็หันไป ตรงหน้าโต๊ะ ตัวบ้านก็จะกลายเป็นตัวมังกรทันทีและโรงรถก็จะเป็นตำแหน่งที่เสริมพลังให้เกิดมีพลังขึ้นมานะคะแล้วก็ฝั่งธุรกิจ ที่ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ่อกุ้งซึ่งเป็นน้ำก็จะกลายเป็นฝั่งเสือเหมือนเดิม เห็นไหมคะนั้นบอกว่าเมื่อเราเข้ามาแล้วในโครงสร้างอันเดียวกันเนี่ยค่ะที่ว่าเต่าดำคือผู้ สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง มังกรคือการบุกตะลุยไปข้างหน้าเหมือนกับบุกตลาดนะคะ ฝั่งเสือคือการอยู่กับที่คนเข้ามาซื้อของหรือรับเงินทำบัญชี มันต้องได้ทุกมุมมอง มุมมองที่หนึ่งจากประตูหน้าบ้านนะคะ บ้านเป็นมังกร มุมมองที่สองหันเข้าหาตัวบ้าน ออฟฟิศเป็นมังกร มุมมองที่สามคือตำแหน่งออฟฟิศที่นั่งของผู้บริหารตัวบ้านเป็นมังกร นะคะ แล้วก็มีที่สนับสนุนก็คือโรงรถนี้ด้วย จะเห็นได้ว่าการดูฮวงจุ้ยนะคะ บางทีใช้หลักเดียวนี่แหละค่ะ แต่ต้องใช้คำว่าหนึ่งมุมมองหนึ่งอาณาจักร แล้วก็จะต้องดูอย่างละเอียดรอบคอบด้วยว่าทุกมุมที่เรามองจะต้องไม่มีจุดเสีย ไม่มีจุดรั่ว ไม่มีคำว่าปราณรั่ว ทีนี้ที่บ้านของเราล่ะ เราจะดูตั้งแต่เริ่มต้นจากตรงไหน เอาตั้งแต่ประตูบ้าน ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้มีบริเวณที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ เราจะเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ หรืออาจจะว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว เราก็เอาตั้งแต่เดินเข้ามาก่อนนะ พอเดินเข้ามาถึงประตูบ้านปั๊บ บ้านตรงนี้เป็นมังกรของเราบ้านคนอื่นนะคะ บ้านตรงนี้บ้านคนอื่นก็เป็นเสือของเราอ่ะด้านหลังก็จะเป็นทาวน์เฮาส์ก็เป็น ผู้พิทักษ์หรือผู้ที่ อุปถัมภ์ของเรา ด้านหน้าเป็นอีกทาวน์เฮาส์หนึ่งเป็นตำแหน่งชื่อเสียงนี่หนึ่งมุมมองแล้วค่ะ พอเราเข้าไปในตัวบ้าน ฝั่งขวาเราเป็นอะไรคะ ชุดรับแขกมังกรนะ ฝั่งซ้ายเตรียมที่จะออกจากตัวบ้านอย่างนี้ถูกต้องนะคะ ฝั่งเสือ แต่ถ้าหากว่าคุณทำงานในลักษณะที่เรียกว่ารับงานเข้า consult หรือผู้หญิงเป็นใหญ่ คุณก็เอาชุดรับแขกมาอยู่ที่ฝั่งซ้าย นี่ก็ได้อีกหนึ่งมุมมองนะ คือส่วนหลังบ้านที่กว้างใหญ่นั้นก็เสมือนหนึ่ง เป็นเต่าดำที่สนับสนุน เป็นครัวสนับสนุนให้อิ่ม เห็นไหมคะ บ้านเล็กๆเราก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นทุกแห่งจะมีมุมมองของคำว่าโครงสร้างมาตรฐานที่พูดมาแล้วทั้งหมดนี้ค่ะ